เช้าวันนี้ครับผมมีเรื่องที่น่าสนใจที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังนะครับ ไปรู้จักและไปสัมผัสกับขีดความสามารถของน้องๆนักเรียนในเรืออากาศ
ค่ะ
โรงเรียนในเรืออากาศนวมินทสัตยาธิราชนะครับกับภารกิจสำคัญที่เตรียมเดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ใช่ค่ะ
เพื่อร่วมการแข่งขันนะครับ ยู เอ วี นานาชาตินะครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับผมไม่รอช้ารีบนะครับนะติดต่อเรียกว่าผู้รับผิดชอบนะ
ค่ะ
ครูบาอาจารย์นะครับที่อยู่ที่นั่นนะครับบอกว่าหมายอยากจะฟังเรื่องราวของน้องๆแล้วก็ร่วมให้กำลังใจตอนนี้นะครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับว่าที่เรืออากาศตรีธนดลนะครับจิตพูลผลครับซึ่งจะเป็นหัวหน้าชุดนะครับพาน้องๆไปที่สหรัฐอเมริกาครับสวัสดีครับน้องเจฟครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยแต่เช้านะครับพี่ทราบข่าวมาว่า จะพาน้องๆนักเรียนในเรืออากาศนะครับโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทรสัตยาธิราชเนี่ยนะครับไปเข้าร่วมการแข่งขัน ยู เอ วี นานาชาติที่สหรัฐอเมริกาจะเดินทางกันไปเมื่อไหร่ยังไงครับ
ครับ ก็จะเดินทางในวันที่ สิบสาม ครับ หรือว่าวันจันทร์หน้าครับ
อืมอืมอืมคณะใหญ่ไหมครับกี่คนครับ
ก็คณะทั้งหมดนะครับ ก็จะประกอบด้วยข้าราชการนะครับจำนวนสิบจำนวนหกนายครับ แล้วก็นักเรียนในเรืออากาศจำนวนสิบนายครับ เข้าร่วมการแข่งขันครับ ที่มลรัฐแมริแลนด์ครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
ครับเจฟเนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไรฮะ
ตอนนี้ครับผมก็เพิ่งจบการศึกษาครับ ก็ตอนนี้อยู่ในหน้าที่ครับที่เป็นพี่เลี้ยงครับคอยให้คำปรึกษาน้องๆนักเรียนในเรืออากาศครับ เพราะว่าพวกผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์
อืม
ในการเข้าร่วมการแข่งขันครับในปี สองพันสิบเก้า มาก่อนครับ
อ๋อก็คือเป็นรุ่นพี่เอาละได้ลงมาดูแลน้องๆอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะคุยรายละเอียดพี่ถามอย่างนี้ความเป็นมาของรายการการแข่งขันครั้งนี้นะฮะใช้ชื่อว่า
อ๋อค่ะ
ยู เอ วี นานาชาตินะครับซึ่งจัดที่สหรัฐเนี่ยน่าจะไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เขาจัดกันมาตั้งแต่ครับปี สองพันสิบห้า แล้วครับ ก็จัดมาเป็นประจำทุกปีครับ
อืม
แล้วก็มีช่วงโควิดครับ
อืม
เว้นไปสองปี ก็จะเป็นปีนี้ครับ จะเป็นปีแรกที่กลับมาจัดครับ หลังจากที่มีปรากฏการณ์โรคระบาดครับ
ครับวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยนะครับเขาจะจัดเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไรครับเจฟครับ
ครับ ก็ขออนุญาตเกริ่นก่อนครับว่าการแข่งขันเนี่ยมีชื่อว่า เอ ยู วี เอส ไอ เอส ยู เอ เอส ครับ หรือว่า Student Unmanned Aerial System ครับก็จะเป็นการแข่งขันอากาศยานไร้คนขับครับ
ครับ อืม
ที่ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้ามาร่วมการแข่งขันครับ ก็จะมีการ จัดนิทรรศการในการ รีครูทคนเข้าทำงาน แล้วก็มีการศึกษาครับ ก็คือจะมีวิทยากรมาบรรยายครับ หลังจากการจบงานครับ ก็จะเป็นการแข่งขันที่ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้มีการศึกษา แล้วก็มีการพัฒนาตนเองครับ
อ๋อก็คือเป็นเวทีที่จะได้นำองค์ความรู้ของน้องๆที่อยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยมาเรื่องของการศึกษานะครับแล้วก็มีโอกาสเข้าทำงานด้วยใช่ไหมครับที่สหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ
โอ้ครับอ้าวในส่วนของการแข่งขันเอาเอาที่เจฟเคยไปก่อนนะฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับตอนนั้นนะครับเขามีประเทศนอกจากอเมริกาแล้วมีประเทศอื่นๆอีกไหมครับที่เข้าไป
ครับ ก็มีประเทศอื่นๆครับ ก็จะมีอย่างเช่นโปแลนด์ อียิปต์ หรือว่าประเทศต่างๆครับ เข้าร่วมการแข่งขันก็มีมากกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
อืมอืมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษาระดับปริญญาตรีใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทด้วยครับ ที่สามารถเข้าร่วมได้ครับ
โอ้
ค่ะ
โอเคนะครับการแข่งขันเมื่อปี สองพันสิบเก้า ผลการแข่งขันของเราทำได้ดีไหมครับ
ครับ ก็ในปี สองพันสิบเก้า ครับ ทางทีมของโรงเรียนในเรืออากาศเนี่ยได้เข้าร่วมแล้วก็ได้การแข่งขันครับในการปฏิบัติภารกิจเนี่ยอันดับที่เจ็ดครับ แล้วก็คะแนนรวมครับอยู่ในอันดับที่เก้าครับ จากประมาณ เจ็ดสิบ ทีมครับ ทั่ว ทั่ว ทั่วโลกที่เข้ามาร่วมแข่งขันครับ
โอ้สุดยอดเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหก็ไม่ธรรมดาเนี่ยเจฟนะก็ถือว่าเป็นหนึ่ง top สิบอะนะครับนะปีนี้เนี่ยพี่เชื่อว่าคงจะเตรียมตัวไปอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเอาชื่อในทีมก่อนฮะมันประกอบด้วยอะไรบ้างครับน้องๆนักเรียนกันได้ข่าวว่าหลากหลายสาขามารวมกันเลยเหรอครับ
ค่ะ
ครับ ก็จะมีนักเรียนในเรืออากาศครับ จากหลากหลายสาขาครับ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมอากาศยาน วิศวกรรมเครื่องกล คอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็วิศวกรรมไฟฟ้า
อืมอืม
และอีกมากมายครับ เกือบทุกสาขาครับ ในโรงเรียนครับ ที่อยู่ในทีมครับ
โอเคอ้าวเป็นน้องๆนักเรียนเรืออากาศหลายสาขาที่ต้องใช้ศาสตร์หลายศาสตร์มารวมอยู่ด้วยกันนะครับพี่เห็นคลิปที่ส่งมาให้และกำลังออกอากาศอยู่ขณะนี้นะครับเป็นตัวอย่างของเครื่องบินไร้คนขับ ยู เอ วี ซึ่งนะครับผลิตนะครับสร้างออกแบบโดยทีมน้องๆนักเรียนอากาศและอาจารย์ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็น้องๆช่วยกันออกแบบครับ
อืมอืมอ่ะมาพูดถึงกติกาการแข่งขันเขามีกติกาการแข่งขันอย่างไรนะเพื่อจะให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้ได้นึกภาพออกแล้วก็จะได้ร่วมกันส่งแรงเชียร์แรงใจด้วยนะฮะ
ครับ การแข่งขันครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆครับ ก็คือในส่วนของ Technical Paper หรือว่า อ่า Paper สรุประบบของเราครับ ก็คือจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ต่อมาก็จะเป็นวิดีโอครับ ที่แนะนำระบบของเรา แล้วก็แนะนำการทดสอบครับ หรือว่า Flight Readiness Review ครับ ที่ที่ได้ทำการรับชมไปนะครับ
อ่า
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นวิดีโออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และส่วนสุดท้ายครับ
ครับ
สำคัญที่สุดครับ ก็คือ Mission Demonstration ครับ หรือว่าการแข่งขันจริงๆครับ
อืม
ที่เราทำภารกิจครับ
อ๋อ
เป็นคะแนน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับก็คือการที่เราจะต้องไปอเมริกาครั้งนี้แหละที่จะต้องไปโชว์ศักยภาพอะนะ
ใช่ครับ
อ่าพี่รู้มาว่านะครับกติกาการแข่งขันในภาพรวมเนี่ยเขาจะมีการแบ่งมอบภารกิจให้เราทำแล้วก็บนภารกิจที่เราทำเนี่ยมันก็ต้องควบคุมกับกรอบเวลาที่กำหนดด้วยถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ่าภารกิจที่เขาจำลองให้เราทำมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ ภารกิจก็คือภารกิจแรกก็คือเราจะต้องบินตามเส้นทางครับ ไปเพื่อไปส่งของครับ โดยตามเส้นทางเนี่ยเขาก็จะมีความยากขึ้นไปอีก
อืม
ก็คือเขาจะมีกำหนดสิ่งกีดขวางครับ หรือว่า obstacle เนี่ยขึ้นมา
อืมอืม
อากาศยานของเราก็จะต้องทำการหลบหลีกพวกนั้นครับ ด้วยความอัตโนมัติครับ ก็คือเราจะต้องไม่มีนักบินควบคุม
อืม
ก็คือตัวอากาศยานจะต้องมีความฉลาดในตัวมันเองครับ
อื
โอ้โห อืม
หลังจากนั้น
ค่ะ
อืม
ครับหลังจากที่หลบหลีกสิ่งกีดขวางเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะต้องทำการนำรถครับหรือว่ายานยนต์ภาคพื้นเนี่ยไปปล่อยครับที่จุดที่เขากำหนดให้ครับ
อืมอืม
หลังจากที่เราปล่อยเรียบร้อยครับตัวยานยนต์ภาคพื้นเนี่ยจะต้องวิ่งอย่างอัตโนมัติด้วยครับเข้าสู่จุดหมายปลายทางครับ
อืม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 
นอกจากนี้ครับก็จะต้องทำการค้นหาครับค้นหาเลยค้นหาที่เป้าหมายที่การทำการค้นหาเนี่ยก็จะเป็นอ่าเป็นป้ายครับที่จะมีตัวอักษรต่างๆที่ที่ตัวอากาศยานเนี่ยจะต้องทำการตรวจจับได้อัตโนมัติครับแล้วก็
อืม
นอกจากนี้ครับยังมีเป้าหมายเป็นคนครับหรือว่าเป็นหุ่นเนี่ยที่เขาไปวางไว้เราจะต้องตรวจจับคนเนี่ยได้อย่างอัตโนมัติด้วยครับ
โอ้มันต้องจำแนกแยกแยะให้ออกว่าว่าอะไรเป็นอะไรนะวัตถุต่างๆใช่ไหม
อืม ค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีภารกิจล่าสุดครับที่เป็นภารกิจใหม่ปีนี้แหละครับที่เขาเพิ่มขึ้นมาก็คือการทำแผนที่ทางอากาศโดยอัตโนมัติครับ
โอ้โหแม่พี่ฟังแบบนี้เนี่ยนะครับนะรู้สึกสนใจกับการเตรียมความพร้อมของทีมโรงเรียนในเรืออากาศและที่จะไปอเมริกาครั้งนี้เนี่ยเอาในเรื่องฮาร์ดแวร์ในเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับวางแผนการเตรียมกันยังไงรวมถึงการสื่อสาร
อืม
communication ด้วย
ครับก็หลังจากที่โรงเรียนเรานะครับได้มีทีม ยู เอ วี ครับทำการแข่งขันหลายที่ครับก็จะมีการแข่งขันนี้ครับที่เป็นการแข่งขันที่ค่อนข้าง challenge ก็คือมีโจทย์ที่ค่อนข้างเยอะในเวลาที่จำกัดครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้องค์ความรู้ครับที่ได้ทำการสั่งสมมาในการแข่งขันในปีก่อนๆครับนำมาพัฒนาเป็น อากาศยานไร้คนขับที่เรานำมาแข่งขันในปีนี้ครับซึ่งก็จะต้องใช้แรงแรงกายและแรงใจครับของนักเรียนในเรืออากาศหลากหลายสาขาหลากหลายความรู้เข้ามาร่วมรวมหัวกันครับเพื่อจะที่จะคิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาให้เป็นระบบที่ใช้การแข่งขันในการแข่งขันนี้ได้ครับ
อืม ครับเห็นบอกว่าแบ่งหน้าที่กันเลยใครที่ดูแลฮาร์ดแวร์เรื่องของการออกแบบการสร้างนี่ก็ว่ากันไปใครดูซอฟต์แวร์เรื่องโปรแกรมอัตโนมัติก็ทำกันไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมอืมอืมอ่าเจฟนะครับคิดว่าการไปครั้งนี้ความท้าทายเอาละเมื่อกี้บอกว่ามีโจทย์ใหม่ขึ้นมามันมีอื่นอีกไหมที่เป็นความท้าทายสำหรับทีมของเราเป็นตัวแทนประเทศไทยในส่วนของนักเรียนเรืออากาศครับ
ค่ะ
ครับความท้าทายอย่างแรกเลยครับก็คือทีมอื่นๆครับก็จะมี เขามีเวลาในการพัฒนาที่ใกล้เคียงกับทีมเราครับแล้วก็นอกจากนี้เขายังเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่ออีกครับ
อืม อืมอืม
ยกตัวอย่างเช่น เอ็ม ไอ ที ครับหรือว่า Massachusetts Institute of Technology ครับก็เข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้ด้วยครับ
โอ้โห นี่เขาเป็นเจ้าทางเทคโนโลยีเลยนะอืม
อืม
ใช่ครับ
อืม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 โอ้โหนี่เราถือว่าไปวัดนะ
ค่ะ
เรียกว่า benchmark เลยนะกับทีมใหญ่ๆมหาลัยดังๆเลยนะครับอ่าขวัญกำลังใจนะครับอ่าน้องๆนักเรียนเรืออากาศเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ได้รับการดูแลขวัญกำลังใจครับจากผู้บังคับบัญชาโรงเรียนในเรืออากาศครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการหรือว่าท่านเสนาธิการและรองเสนาธิการครับ
ครับ
ก็ให้ความดูแลมีการ ให้บำรุงขวัญกำลังใจตลอดครับนอกจากนี้ก็จะมีการไปทดสอบ
อืม
นอกสถานที่และในสถานที่ครับก็ จะมีการบำรุงขวัญกำลังใจกันตลอดครับ
อ่าหวังกำลังใจดีเยี่ยมนะ
ค่ะ
อ่า นะครับ คาดหวังขนาดไหน อ้าว ถามตรง
สำหรับปีนี้ครับก็ขออนุญาตพูดตรงๆเลยครับว่าผมเนี่ยคาดหวังในระดับ top สิบ ไม่พอครับ
ๆ อืม
ตอนนี้เราคาดหวังในระดับ
Top five
top five ด้วยซ้ำครับปีนี้ครับ
นี่มันต้องอย่างนี้พี่ปางก็นั่งเชียร์นะมันต้อง
นี่ค่ะ <chuckles>
top five นะต้อง
ค่ะ
top five นะครับ คิดว่านะครับประโยชน์ในอนาคตจากการแข่งขันเวทีนี้ องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยจะดูแลพี่น้องคนไทยในอนาคตยังไง
ครับก็ จากภารกิจที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับก็จะมีการทำภารกิจที่หลากหลายครับหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราสามารถทำภารกิจที่หลากหลายได้เนี่ยเราจะต้องมีการเวท ในแต่ละภารกิจครับว่ามีความสำคัญอย่างไรแล้วเราก็จะต้องทำการเลือกนะครับในทำการตัดสินใจในการทำภารกิจ ที่มีความสำคัญมากกว่าก่อนเพื่อที่จะ คีปคะแนนให้อยู่ในระดับสูงไว้ครับนอกจากนี้นะครับในการภารกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นการหลบหลีกสิ่งกีดขวางหรือว่าการ
อืม
Air Delivery หรือว่าการปล่อยปล่อยปล่อย เป้าหมายนะครับ สองภารกิจนี้ก็จะเป็นภารกิจที่สามารถใช้ใน adapt ในการใช้ในการชีวิตประจำวันได้ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาและช่วยชีวิตครับหรือว่าการ
อืม
ส่งของส่งสินค้าครับ
อืม
นอกจากนี้ครับการทำแผนที่ครับหรือว่าการตรวจจับเนี่ยเราใช้ระบบที่เป็นระบบ เอ ไอ หรือระบบปัญญาประดิษฐ์ครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วก็ทำจะมีความสามารถอย่างมากครับในการค้นหาและช่วยชีวิตหรือว่าการทำแผนที่การทำภาพ
อืม
orthophoto ต่างๆครับก็จะมี
อืม
ประโยชน์ในการใช้ภารกิจของกองทัพอากาศและก็ในการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยครับ
โอ้โห
ค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วชื่นใจนะเก็บนะ พี่มองภาพอนาคตองค์ความรู้เหล่านี้น้องๆจบมาเป็นนายทหารนะครับของกองทัพอากาศ ก็จะได้มีโอกาสไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยนะ เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมีความสำคัญมาก แล้วก็คงจะนะครับเป็นที่นะต้องการในอนาคตและองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยก็ต้องสะสมด้วยประสบการณ์มากมาย อ้าว ท้ายที่สุดนี้นะครับนะอยากจะให้พี่น้องคนไทยแฟนรายการ Air Force Today ที่รับชมรับฟังกันนี้ให้กำลังใจเรายังไงเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับก็อยากจะให้ ส่งแรงใจครับช่วยเป็นแรงเชียร์ครับให้น้องๆนักเรียนในเรืออากาศครับได้เข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็ผ่านพ้นภารกิจครับได้อย่างมีได้อย่างราบรื่นครับแล้วก็ มั่นใจครับว่าน้องๆเนี่ยจะนำรางวัลครับกลับมาสู่กองทัพอากาศและสู่ประเทศไทยได้อย่างแน่นอนครับ
โอ้โหอ่านะครับ
นี่ฟังแล้วชื่นใจค่ะต้องบอกว่าข้าราชการทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักเรียนในเรืออากาศรวมถึงน้องเจฟเองด้วยนะคะ
อ่า นะครับพี่ปาล์มบอกว่านะข้าราชการกองทัพอากาศทุกคนก็ร่วมเป็นกำลังใจให้นะนะครับแล้วก็เดินทางไปครั้งนี้ก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับนะเอา top five นะครับนะกลับมานะครับนะแล้วเดี๋ยวเราคงได้กลับมาคุยอีกนะเจฟนะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเจฟครับโอ้โหเป็นไงพี่ปาล์ม
ค่ะขอบคุณค่ะ ฟังแล้วชื่นใจค่ะ รู้สึกว่าขีดความสามารถของน้องๆนักเรียนในเรืออากาศของเราเนี่ยมีมากมายเลยทีเดียว
อืมนี่คือเวทีการแข่งขันที่ไม่ธรรมดานะครับกับการแข่งขัน
ค่ะ
ยู เอ วี นานาชาติของนักเรียนในเรืออากาศไทยที่เดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในวันจันทร์นี้นะครับวันที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบสาม มิถุนายนแล้วก็เขาแข่งขันกันนี่คือวันที่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ถึงสิบแปด ค่ะ
นะครับร่วมส่งแรงใจนะครับนี่คือความรู้ความสามารถแล้วก็จะต่อยอดมารับใช้พี่น้องประชาชนนะครับในอนาคตนะครับ
ใช่ค่ะ